เลี้ยงคนนะ วันอาทิตย์นะ ยาวดีเลยเท่าไหร่คะ เคยไหมเคยไปซื้อยังไม่เคยเคยมาซื้อจริงยังไม่เคยถามเป็นนอก อยากเอาเบอร์ไปก่อน อยากรู้ค่ะว่าเท่าไหร่ ใหญ่ไหมพี่หม้อใหญ่ไหม เบอร์34อะค่ะ เบอร์34อะฮัลโหลแม่ มาเบอร์34ใช่ไหม แล้วเนี่ยพี่เขาก็ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวนะคะ ไม่รู้อ่ะพี่เขานั่งอยู่
เป็นการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางนะครับทรัพย์สินจำนวนหลายรายการนะครับ ผู้ต้องหาแต่ละคนก็มานำชี้ทรัพย์สินของตัวเองนะครับ สามารถยืนยันได้ตรง
ขอเข้าห้องน้ำ ก็เดินเข้าไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ กระเป๋า
รวมกลุ่มกันเนี่ยคือมีข้อมูลไหมครับว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีการกระทำผิดเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าพฤติการคนร้ายจะทำอะไรบ้าง
ก็คือจะเข้ามาสั่งของค่ะแล้วก็ช่วงที่กำลังยุ่งๆอยู่ลูกค้าก็ เขาสั่งของเยอะค่ะแล้วก็พอเราเผลอเขาก็หยิบกระเป๋าเงินเราใส่กระเป๋าเขาไปเนี้ยค่ะ แล้วก็เดินออกไปเลยค่ะ
ทรัพย์สินที่เราโดนลักขโมยไปเนี่ยตอนนี้คือที่เราตรวจสอบเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็มีบัตรประชาชนแล้วก็สมุด บัญชีค่ะแล้วก็เงินสด7,000ค่ะ
ถ้าใครมาแจ้งตำรวจ ตำรวจไปดูให้นะครับ ไปติดตามให้
นะครับจากการไล่กล้องของตรที่ติดตั้งครั้งล่าสุดนะครับ ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยได้นั่งรถแท็กซี่ไปลงล่าสุดที่หน้าเดอะมอลล์งามวงวาน ทางฝ่ายสืบสวนเลยก็จัดเจ้าที่ไปเฝ้าตั้งแต่ที่ 22พอมาเมื่อเช้าประมาณ 10 นาฬิกาเศษๆนะครับก็ปรากฏว่า คนร้ายตำหนิรูปพรรณตรงตามที่กล้องเราจับภาพไว้ได้นะครับ ลงป้ายรถเมล์ เดินอยู่เลยป้ายรถเมล์ไปนิดนึงทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนที่เฝ้าสังเกตการอยู่ตรงนั้นก็เลยเข้าไปแสดงตัวขอตรวจสอบ ที่กระเป๋าของ ผู้ต้องหาปรากฏว่าพบทรัพย์สิน ตามรายละเอียด ที่ปรากฏนะครับแล้วจากการสอบถามผู้ต้องหาเนี่ยผู้ต้องหาให้การยอมรับว่าเพิ่งก่อเหตุลักทรัพย์ที่ตลาดใหม่ดอนเมือง ทางฝ่ายสืบสวนก็เลยตรวจสอบย้อนกลับมาปรากฏว่ามีการมีเหตุจริง ก็จึงนำตัว ผู้ต้องหาไปตรวจค้นที่บ้านได้ ทรัพย์สินบางส่วนแล้วก็เสื้อผ้าที่เคยก่อเหตุเมื่อวันที่ 22
ทั้งหลายหนนะครับ ทำโดยเป็นอาชีพนะครับก็
ก็อันนี้ก็เหลือมาแค่นี้
ครับ
แล้วก็กุญแจรถเครื่อง
เช่น
มีอะไรครับ ปากเกร็ดโดนไปเท่าไหร่
โดนไป14,000จ้ะ
เงินสดนะฮะมีกระเป๋าอะไรไหมกระเป๋าอะไรนี้
กระเป๋าไม่มีแล้ว